วันนี้มีเคล็ดลับผิวขาวใสมาฝากกันนะคะ กับกลูตาที่พี่โดมปกรณ์ลำเลือกทานนะคะ ก็คือเป็น Boom Gluta Shot ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้แหละค่ะที่ไปชนะรางวัลระดับโลกประเทศเกาหลีมานะคะ ในงาน Seoul International Invention Fair สองพันยี่สิบ นะคะ บอกเลยว่าช่วยในเรื่องของความขาวออร่านะคะ เพราะมีนวัตกรรม เอฟ ไอ อาร์ กลูตาไทโอนที่นักวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าดูดซึมได้ดีกว่าเดิมถึง สองร้อยห้าสิบ เท่านะคะ แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าของแบบนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับแต่ละคนนะคะ ที่เขาอวยว่าดีบางทีลองแล้วเราก็ไม่เห็นผลเยอะแยะเนาะแต่พอได้มาลองตัวนี้เนี่ยผ่านไปหนึ่งสัปดาห์คนรอบข้างเริ่มทักนะคะว่าไปทำอะไรมาผิวดูเนียนละเอียดมากขึ้น ก็ดีใจสิคะรออะไร ตัวนี้นะคะมีค่า antioxidant ที่สูงที่สุดในโลกเลยนะคะ จาก superfood อย่าง maqui berry แล้วก็วิตามินผิวอีกเพียบนะคะ อย่างวิตามิน A C E แล้วก็ คิวเทนอีกด้วยนะคะ ความเจ๋งก็คือ no water นะคะ น้ำไม่ต้องจ้ะกรอกใส่ปากเคี้ยวๆกลืนเออ ง่ายมาก ซองเล็กขนาดพกพานะคะ ทานวันละซอง นึกได้เมื่อไหร่ก็ทานนะคะ คือเลิศมากจ้า ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกอาหารผิวที่แท้ทรูนะคะ ฟื้นฟูผิวได้ดีมากๆค่ะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย